สวัสดีครับ วันนี้พามาดู Honda Civic EL Plus นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ LED ล้อแม็กอัลลอยนะครับ ขนาดขอบ 16 นิ้วเป็นลาย 5 ก้านแบบนี้ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าครับ สวยมากๆเลยใช่ไหมครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วนะครับ แล้วก็ที่จับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มาดูข้างในกันบ้างดีกว่า แผงแอร์เป็นแบบรังผึ้งแบบนี้เท่ๆนะครับ ตกแต่งด้วย piano black หน้าจอกลางขนาด 7 นิ้ว แอร์ออโต้นะครับ มีที่วางแก้วให้ 2 ช่อง พนักวางแขนเป็นแบบหนังนะครับ ข้างในเก็บของได้เยอะ มีเบรกมือไฟฟ้าออโต้แบบโฮ แล้วก็การขับขี่ด้วยโหมด Econ Mode นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกันด้วยเบาะหนังทั้งหมดนะครับ เดินด้วยด้ายสีเทาแบบนี้ เบาะหนังเป็นลายแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะครับ มีพนักเท้าแขนเหมือนกัน ดึงลงมาปุ๊บ มีช่องวางแก้วให้ 2 ช่อง มีช่องเสียบ USB ให้ 2 ช่อง แผงประตูด้านหลังนะครับ ตกแต่งด้วย piano black กระจกไฟฟ้า แล้วก็ที่จับประตูโครเมียมฝาท้ายเป็นแบบโช้คไฟฟ้านะครับ เป็นท่อคู่เหมือนกันหมดเลย แต่ว่ารุ่น EL Plus ยังไม่มีปลอกท่อมาให้ เดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่า ข้างในกว้างมากๆครับ เก็บของได้เยอะ เหมาะกับคนที่ชอบขนของ มีรองเท้าหลายๆคู่ แล้วก็เก็บของ แม่แรงแล้วก็ระยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ มาดูข้างหน้ากันบ้าง เบาะคนขับปรับด้วยไฟฟ้านะครับ แบบนี้เลย สะดวกสบายมากๆ ประตูคนขับก็จะควบคุมทั้งหมดเลยกระจกทั้ง 4 บานปลดล็อก แล้วก็กระจกมองข้างทั้งหมดนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน ด้านขวาจะเกี่ยวกับการควบคุมหน้าจอทั้งหมดตรงคนขับ ด้านซ้ายเกี่ยวกับการควบคุมเครื่องเสียงนะครับ หน้าจอมาตราเป็นแบบนี้ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 1,009,900 บาท สีขาวมุกเพิ่ม 10,000 บาท สีดำมุกเพิ่ม 6,000 นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากได้รายละเอียดแคมเปญดีๆ ทักมาสอบถามแบงค์ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญแบงค์มีบริการส่งมอบด้วยรถสไลด์ให้ฟรีทุกที่ด้วยนะครับ